ถ่ายเดี๋ยวมึงถ่ายคลิปไปอ่านหน่อยเด้อ เอาบางนี่มันกูเห็นมันยืนไปโดนละ เดี๋ยวกูจะเข้าทาไปเจอมันคันซัวกูเป็นโจรเนี่ย แต่กูจะเขาไปเตือนภัยมัน เออแต่ที่โตนศาสตร์ เห็นยืนในโดนกูยางออกจากเซเว่นมาแล้วมันก็ยังไปใส่อยู่ เอาไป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 เอาเดี๋ยวมึงถ่ายคลิปไปน้ำเด้อ
ครับอ่า
อ่าจอดจอดนี่ดิ เฮ้ยน้อง
ครับพี่
มึงยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย มึงรู้ป่ะเนี่ยถ้ากูเป็นโจรมึง ทำอะไร
ครับไม่มีอะไรครับพี่
พี่คือตำรวจ เห็นเองยืนตั้งนานแล้วตั้งแต่พี่เข้าเซเว่นออกมาเองยังยืนอยู่ตรงเปลี่ยวๆเนี่ย
ครับ
แต่ถามว่าถ้าเวลานี้ถ้าพี่เป็นโจร เองโดนพี่แล้วนะเนี่ย กูกระชากกระเป๋ามึงแล้วแล้วกูหรือว่ากูชิงทรัพย์มึงแล้ว นะ แต่นี่ด้วยความหวังดีเลยมาเตือนตกใจใช่ไหมกูเดินลงมาเนี่ย
ครับคือผมเพิ่งเลิกงานแล้วพี่กำลังจะกลับห้อง
รู้ว่าน้องกำลังเลิกงานแต่พี่คือ อยากให้เองเวลาเปลี่ยวๆอย่างนี้ไม่ใช่จะมายืนอยู่ตรงที่ที่ที่มันมืดๆนะ เฮ้ยน้องถ่ายคลิปหน่อยดิถ่ายถ่ายคลิปไว้ ผมตำรวจนะครับพี่ตำรวจนะคุณหน้าพี่ป่ะ คุณหน้าอยู่ใช่ไหมเออพี่จอนนี่นะ
ครับ
พี่เข้าเซเว่นสองรอบ เดินออกมายังเห็นเองยืนอยู่ไม่ใช่อะไรหรอกพี่เป็นห่วงก็เลยมาเตือน คราวหน้ายืนอย่าให้ยืนอยู่ตรงจุดอย่างนั้นให้เดินมาที่สว่างมายืนหน้าเซเว่นมายืนตรงนี้นะ เลิกงานใช่ไหม
ใช่
กำลังจะเข้าหอใช่ไหมเออยืนให้ที่สว่างอย่าไปยืนมืดๆที่ด้วยความหวังดีนะ ถ้าตรงนั้นถ้าสมมติว่ามันเป็นโจรมันมามันจะมาชิงทรัพย์หรือว่าวิ่งราวทรัพย์เราก็ไม่เห็นยืนตรงนี้ให้มันกล้องวงจรปิดมันเห็นเนี่ยเห็นไหมตรงกล้องเนี่ยเห็นไหม นะ เข้าใจไหม
ครับ
เป็นห่วงนะเป็นห่วง
ครับ
เลยมาเตือนด้วยความหวังดีนะเอางี้เดี๋ยวพี่ยืนรอจนกว่าวินมอเตอร์ไซค์จะมาแล้วกัน เห็นยืนตั้งนานแล้วเออโอเคเป็นห่วงเว้ย อยู่ซอยไหนเนี่ย
อยู่ซอยหกเก้า
ซอยหกเก้าใช่ไหมเออ ยืนได้ยืนมันสว่างหน้าเซเว่นก็ต้องยืนให้มันเห็นกล้องอย่างน้อยๆถ้าสมมติว่าโจรมาอะไรมันจะได้ดูเราออกนะ เดี๋ยวแป๊บนึง วินไปไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวมึงไปส่งน้องเขาเนี่ย ไปส่งปากทางขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไป
อ่า
ไปโอเคโอเคแล้วน้องนะโชคดีนะ
ครับผม
โอเคโอเคโอเคไป